ปรบมือให้ดังกว่านี้ ปรบไมค์อีกที ปรบมือให้ดังกว่าเดิม พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ หกตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านสระพร้อมๆ กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สระที่หนึ่งได้แก่สระอา สระที่สอง สระที่สองคือ สระที่สาม สระ สระอุ ต่อไป สระอู ต่อไป สระ อี ต่อไป ไอ เก่งมาก ปรบมือกับตัวเองหน่อยค่ะ นี่ ใครอาสาคะ ไอดายะ เชิญค่ะ ไอดายะก่อนนะคะ กล้าทั้งนั้นเลยห้องนี้ อ่านว่ายังไงคะ ถูกไหมคะ ถูก ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากเลย คนต่อไปใครดี ลาล่า เชิญค่ะ นุชไลลานะคะ คนเก่ง หนึ่ง สอง สาม ครั้งหนึ่งค่ะ ถูกไหมคะ ถูก ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค เก่งมากเลย ตาค่ะ อาสาสมัครหนึ่งคนค่ะลูก ใครก่อน ใครผู้กล้าบ้างห้องนี้ เก่งมากเลย ปรบมือให้ทัศนีหน่อย ทัศนีเก่งมากเลยค่ะ ทัศนีเชิญค่ะ อ่านว่ายังไงลูก ตอเต่าอ่านว่า สระอาอ่านว่า พอผสมคำอ่านว่า เก่งมากเลยค่ะ นั่งลงค่ะ อี ตี ตอเต่าบวกกับสระอี อ่านว่าตออี ตี คำต่อไปนะคะ คำว่าตู อ่านว่าปอ บวกกับสระอู อ่านว่าปออู สอง สาม
งูกัดฉัน
งูกัดฉันได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะ คุณครูเขียนก่อนนะคะ งู กัด กอ งออูงู กออะดอ กัด ชออะนอ ฉัน งูคืออะไรคะลูก งูคือเป็นอะไร ประธาน ต่อไปกัด ประธาน ต่อไปค่ะ
กิริยา กิริยา
กัดคืออะไรคะ
กิริยา
กิริยา ต่อไป ฉันค่ะ
กรรม
กรรม ก็คือสิ่งที่ถูกกระทำนะคะ ถูกไหมคะ
ถูก
ปรบมือกับอิดายะหน่อยค่ะ โอเคนะคะ เก่งมากเล ค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ
คิดถึง
คิดถึงเธอเสมอ
บอก
คำที่สองรอเอียงงอเลียงไม้โทเลี้ยง
รอเอียงงอเลียงไม้โทเลี้ยง
อ่านว่า
เลี้ยง
อ่านว่า รถนะคะคำต่อไปค่ะ
หอหีบนอหิน
อ่านว่า
เห็น
นะคะคำต่อไปค่ะ
บอเอนอบิน
อ่านว่า
บิน
นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนสะกดทีละตัวนะคะก่อนที่จะอ่านคำเป็นประโยคนะคะอ่านไหนสะกดพร้อมกันสิ
นออานา รออีนิกออากานาฬิกา รอไอไทยไม่โทใช้ รออูดู วอเอเม รออาลา เว
เวลาต่อไป
นาฬิกาใช้ดูเวลา
คำที่สี่
ปอ อีนอบิน
คำที่ห้า
หอ
คำที่หก สระเอ ถูกต้องหอเอกนอหินนะคะมีไม้ในครูแสดงว่าเป็นสระเอกหนึ่งครั้ง เก่งมากเลยประโยคได้ไหมคะดังๆ ครูของฉันป่วยเป็นประโยคค่ะต่อไป ถูกต้องค่ะข้อที่สี่ เก่งมากค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะครับภาพนี้ภาพการอ่านของเรานะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็คือคุณครูจะเริ่มต้นให้เราเข้าสู่ในส่วนของการเขียนเรื่องจากภาพนะครับ หลังจากเราจะเขียนเรื่องยังไงนะครับ ก็คือ ในหนึ่งภาพถ้าเราจะอธิบายภาพนี้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างก็คือ เราจะต้องระบุได้ว่ามีใคร ใครในรูปภาพนี้ทำอะไร เขากำลังทำอะไรอยู่ในรูปภาพ ที่ไหน รับเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ เวลาก็คือระบุถึงเวลาเมื่อไหร่ เมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ระบุได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างไร สรุปแล้วเหตุการณ์นี้เขารับกิตติสมมุติว่าเขารับกิตติบัตรเนาะเขาเป็นนักเรียนดีเด่นของห้อง ถูกคัดเลือกจากเพื่อนๆเพื่อมารับกิตติบัตรนักเรียนดีเด่นของชั้นป.6 สมมุติ อันนี้คือสมมุติเนื้อเรื่องขึ้นมา เพราะว่าการเขียนเรื่องจากภาพที่แต่ละคนจะเป็นต้องเหมือนกันไหมถึงแม้ว่าจะเป็นรูปภาพเดียวกัน ไม่เหมือนใช่ไหมมันอยู่ที่จินตนาการของเรา ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ารูปนี้เป็นการรับ กิตติบัตรนักเรียนดีเด่น บางคนอาจจะมองว่ารูปนี้เป็นการรับอะไรได้อีก นอกจากนักเรียนดีเด่นฮะ รับปริญญา ได้เหมือนกันก็คือรับบัณฑิตนะมันจบป.6 สมมุติเอานะครับ หรือไม่ก็คนนี้ไปแข่งขันวิชาการก็คือชนะเลิศนะครับได้รับกิตติบัตรนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวคุณมามีได้รับรางวัลนักเรียน อะไรคืออัสปานได้รับคัดเลือกจากเพื่อนๆในห้องเรียน เป็นนักเรียนดีเด่น ทำอะไรนะ ทำอะไร ครับทำอะไรครับ รับรางวัลเมื่อกี้มีแล้วเหมือน ทุกคนขอเสียงตบมือให้กับเด็กชายอัสปานหน่อย คนแรกของเรา เดี๋ยวจะให้ไมค์อัสปาน เดี๋ยวทุกคนฟังเรื่องของอัสปานนะดูนี่เดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือเรื่องที่อัสปานนะครับเขียนตามจินตนาการของเขาขึ้นมานะครับเริ่มต้นเลยให้อัสปานอ่านเลย อ่านให้เพื่อนๆฟังว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ เริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นที่ใครเลยอันดับแรก
ไรเด็กชายอัสปานนักเรียนชั้นป.6 ทำอะไร รับรางวัลนักเรียนดีเด่น ประจำห้องเรียนและประจำโรงเรียน
ที่ไหน
ที่โรงเรียนบ้านน้ำดำ
ครับ อย่างไรครับอย่างไร
อัสปานได้รับการคัดเลือกรางวัลดีเด่นของเพื่อนๆ เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2568
ครับต่อเลย
ข้อคิดที่ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ขอเสียงตบมือให้กับเด็กชายอัสปานหน่อย